สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับกีทัศชัยชนะตการครับและอาจารย์นพวรรณจงสุขสันติกุลครับวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันครับอาจารย์ครับ
วันนี้เราทำเมนูกล้วยปิ้ง
ส่วนประกอบเรามีอะไรบ้างครับวันนี้
น้ำตาลมาจากต้นตาลโตนดน้ำผึ้งเกลือ
หัวกะทิแท้ 100% ตา AROY-D นะครับแล้ววันนี้เราจะใช้กะทินี่เลยครับกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมนะครับซึ่งจะมีความหอมมากเราจะเริ่มจากการทำขั้นตอนไหนก่อนเลยครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะต้องเริ่มที่กะทิใส่กระทะก่อน เราเติมน้ำตาลอะไรคะเคี่ยวให้เขาเข้ากันแล้วเราใส่ตัวน้ำผึ้งนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับเมนูกล้วยปิ้งแล้วนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับความอร่อยจากหัวกะทิแท้ 100% ตา AROY-D ครับปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิตครับและที่สำคัญครับต้องขอขอบพระคุณนะครับอาจารย์นพวรรณจงสุขสันติกุลนะครับที่มอบความอร่อยให้กับน้องๆนะครับเมนูนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเติมพลังให้กับน้องๆ
ค่ะ
AF10 กันเลยครับ